ก็สวัสดีครับผม ก็ขอสวัสดีพี่ๆทุกคนครับผม วันนี้ Niyam ก็ได้ออกมาข้างนอกบ้านนะผมเนาะ เพื่อจะมาหา ทำคลิปดีๆไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนั้นได้รับชมครับผมเนาะ ผมก็ได้เดินทางออกมา ตรงหนองน้ำที่ผมเคยพาหลายท่านนั้นเข้ามารับชมเนาะ ตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงของหนองน้ำ เนื่องจากที่ว่าสายฝนนั้นได้ตกอยู่ทุกวัน ทำให้หนองน้ำนั้น เยอะขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นสายบัว หรือดอกบัวหลวง ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยฮะ และผมก็ได้มาเจอสิ่งหนึ่งก็คือนกเป็ดน้ำฮะ เพราะว่าเมื่อความอุดมสมบูรณ์มันเกิดขึ้น มันก็ทำให้หลายๆสิ่งนั้น เพียบพร้อมไปด้วย ผมก็จะพาทุกคนมาชม กับนกเป็ดน้ำที่ผมมาเจอ ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนนั้น จะเห็นชัดมากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่ผมก็จะพยายามนำเสนอเกี่ยวกับ ในการเปลี่ยนแปลงของวิถีธรรมชาติ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น ยอดกฐินสวยๆ แล้วก็ ยอดขี้เหล็กสวยๆ และยังมีอะไรอีกมากมายในความเปลี่ยนแปลง ที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่สายฝนนั้นได้ลงมา ไปรับชมได้ครับผม ถ้าเรามองออกไปไกลๆตรงสายบัวแดงๆนะผม ตามที่ผมได้ตั้งกล้องไว้ครับผม ก็จะเห็นอะไรมากมายในความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับผม ไม่ว่าจะเป็นหนองน้ำที่มันเพิ่มจำนวน ปริมาณของน้ำมากขึ้นในช่วงที่สายฝนนั้นได้ตกในเขต อำเภอที่ผมอยู่ ในจังหวัดโซนขอนแก่น ผมก็ได้มองเห็น นกเป็ดน้ำอยู่ที่2หรือ3ตัวฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าหลายๆคนนั้นจะเห็นเหมือนกันกับผมไหมครับ มันก็เป็นวิถี ของธรรมชาติในความเปลี่ยนแปลงครับผม ไม่ว่าจะด้านสายบัว ที่เยอะมากฮะตอนเนี้ย แล้วก็ป่าดอกบัวหลวง ที่อยู่บริเวณข้างๆ สระ หลังวัดครับผม ผมก็จะพยายามซูมให้หลายๆคนนั้นได้เห็นนะครับผม เพราะตอนนี้เขาได้มุดแล้วฮะ นกเป็ดน้ำได้มุดแล้วครับผม มันก็เป็นวิถีธรรมชาติครับผม ในความเปลี่ยนแปลงในความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างฮะ อ๋อบินแล้วฮะ นู่นนะฮะบินไปไกลๆแล้วผม เห็นอยู่เขาที่2ตัวแล้วผม ในการซูมของกล้องผมก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะผมเนาะ วันนี้ผมก็จะมานำ เสนอเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติครับผม เจ้านกเป็ดน้ำได้ไปไกลแล้วฮะ มันมีอะไรอีกมากมายครับผมในความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ผู้คนมากมาย ในหมู่บ้านผมหรือละแวกใกล้เคียงเขาก็จะลงมาเก็บเอาสายบัว ดอกบัวหลวง ดอกบัวหลวงนั้นก็จะมีหลายคนนั้นนำเก็บไปขายที่ตลาดแล้วครับผม ตอนนี้ถือว่าปริมาณน้ำเยอะมากเลยครับ หนองน้ำหนองนี้เป็นหนองน้ำหนองนี้เป็นหนองน้ำของสาธารณะ ของสองหมู่บ้านฮะคือหมู่บ้านผมและก็หมู่บ้านอีกหนึ่ง มันเป็นหนองน้ำที่อยู่กับ มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายฮะ บริเวณที่หลายๆคน หลายๆท่านนั้นเห็น ก็เป็นวัดที่ผมอยู่ ตอนนี้ถ้ามองเรามองออกไปชัดๆจริงๆจะเห็นป่าบัวนั้นเยอะมากนั่นไงบินไปแล้วตัวหนึ่งฮะ เจ้านกเป็ดน้ำฮะ ผมก็อยากจะซูมให้ทุกคนเห็นนะผมเนาะ ในความเปลี่ยนแปลง ในความอุดมสมบูรณ์ เวลาที่ฝนนั้นได้ตกมา อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พันธุ์ต้นไม้ ยอดกฐิน ยอดขี้เหล็ก หลายๆอย่าง ในหลายๆอย่างในความเปลี่ยนแปลงในความอุดมสมบูรณ์ฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป อีกข้างหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เจ้านกเป็ดน้ำก็ได้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งฮะ ในความเปลี่ยนแปลงที่ผมจะพูดนั้น ไม่ว่าจะเป็นยอดกฐิน หรือยอดผักกระเฉดถ้าภาษาอีสานเราแล้วผมเนาะ ความเปลี่ยนแปลงนั้นจะถือว่า เยอะมากฮะ ยอดกฐินสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม เก็บไปกินก็ตำบกฮุ้งครับแซ่บๆครับผม จิ้มแจ่วจิ้มกระป่นครับผม จะเป็นอะไรที่สวยครับผมมีแต่ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยฮะ หลังฝนซา ก็มีอะไรมากมายให้เรานั้นได้เห็นครับผมในความเปลี่ยนแปลงของเขา ในตามวิถีชีวิตธรรมชาติ แถวนี้รกมากเลยฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาช่องทางไหนลงไป ก็อยากให้ทุกคนนั้นได้เห็นกับความเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายอย่าง แม้แต่เจ้านกเป็ด ที่ นานๆมากที่จะเห็นนะครับผมนะ ตรงขอบสระน้ำบริเวณนี้ถือว่าเป็นป่าใหญ่ แล้วก็เป็นป่าของต้นกระเฉดหรือต้นกระถินครับผม แล้วก็เป็นต้นของขี้เหล็กฮะ ที่ยอดสวยงามมากเลยครับผม เดี๋ยวผมก็จะบุกป่าฮะ พาทุกคนไปดูฮะในด้านล่างครับผม สายตาผมก็มองหาเจ้านกเป็ดน้ำฮะผม แต่ว่าเหมือนว่าเขาจะตกใจแล้วฮะ เขาอยู่ไกลมากฮะเจ้านกเป็ดน้ำครับผม ถ้าหลายๆคนมาอยู่ตรงหน้าบริเวณที่ผมอยู่เนี่ย จะรู้เลยว่า สายบัว แดงเยอะมากเลยฮะเต็มหนองน้ำเลยฮะ มันก็เป็นกลิ่นไอธรรมชาติในความเปลี่ยนแปลงในวิถีครับผม ผมก็เชื่อว่าหลายๆท่าน ก็คงจะเข้าใจ ในความเปลี่ยนแปลงนี้ครับผมณบริเวณนี้ หนองน้ำ เคยได้เหือดแห้งมาแล้วช่วงหนึ่ง พอฝนได้ตกมาอยู่ประจำประจำบ่อยๆบ่อยๆและหลายวันติดต่อกันที่ผมได้นำเสนอไปในคลิป ก็มีอะไรมากมายในความเปลี่ยนแปลงครับผม เก็บสายบัวไปแกงเนี่ยเป็นอะไรที่ work มากๆเลยฮะ ไปแกงนะ เมื่อก่อนผมเคยเก็บสายบัวเอาไปตำนะผม ใส่กับกระปูน้อย ใส่บักขามจักหน่อยครับผมบักขามน้อยครับผม ก็เป็นอีหยังที่แซ่บครับผมเนาะ บริเวณป่าแถวนี้ก็ถือว่ารกฮะ ดีไม่ดีอาจจะมีรังมิ้มซะด้วยซ้ำครับผมเพราะว่าเขาเคยมีอยู่ตลอดนะ ต้นไม้ต้นนั้นนะต้นใหญ่ๆต้นกอกฮะ ต้นบักกอกครับผมเคยมีผึ้งหลวงอยู่รังหนึ่งนะผมเคยขึ้นตี ที่มองไปไกลๆฮะ ต้นมะกอกป่า ก็เคยได้น้ำผึ้งเขาอยู่ที่3 ขวดนะ แต่นานมากที่เขาจะมาลักษณะเนี้ยในความอุดมสมบูรณ์ในความเปลี่ยนแปลงไปครับผม สงสัยคงจะไม่ได้เห็นเจ้านกเป็ดแล้วครับผมเขาไปไกลมากฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน ขึ้นฮะทีเนี้ย ขึ้นไปด้านบนฮะบุกป่าขึ้นทีเนี้ย ก็ขอบคุณทุกๆไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับ Niyam Khnthiban เสมอมาครับผมในทุกๆคลิป และก็ในทุกๆไลค์ ขอบคุณทุกคนครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ Niyam ก็ฝาก ทุกท่านด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Niyam Khnthiban ด้วยผม ใน สิ่งที่นำเสนอไปในการเปลี่ยนแปลง ของธรรมชาติในความอุดมสมบูรณ์ครับผม แต่ยอดกฐินเนี่ยเยอะมากเลยฮะมีแต่อ่อนๆทั้งนั้นเลย ได้ป่นอร่อยอร่อยสักหน่อยฮะ คงจะเป็นอะไรที่ work มากๆเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะผมนะครับผม ก็ขอบคุณทุกแรงใจด้วยนะครับผมในความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามารับชมในความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติครับผม ขอบคุณนะครับผม